โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Arena Breakout นะครับ นี่นะครับ ก็ใส่ไปแล้วปุ๊บ ที่จริงกุญแจเนี่ย 800,000 นะ แต่ อาจจะลดลงนิดนึงเหลือ 700,000 ไปเลยกันเลยครับ กระหมวกและเซ็ตอุปกรณ์ต่างๆ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำ ไปเปิดเรื่อยๆนะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะรอดถึงไหน หรืออาจจะตายระหว่างทางหรือเปล่า เพราะว่าอาจจะมีหนูท่อ หรืออาจจะมีพวกอื่นๆที่ดักรอเราอยู่ก็ได้ คือเราไม่รู้เลยจริงๆว่ามันจะมีตัวอะไรหรือเปล่านะ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราก็ รอโหลดก่อนปึ๊บหนึ่ง สักครู่หนึ่ง ใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ปิดทั้งเสียงปิดทั้งไอ้นี่เพื่อน มันจะได้เพิ่มความลื่นให้เราหน่อย เดี๋ยวเราก็ตกตาย ไม่เอาไม่เอา ในส่วนของพื้นที่ไร่นี้ก็ สามารถฟาร์มได้นะ No อย่า เปิดประตูแป๊บ โอเคนะครับ เปิดเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะมีตู้เซฟอันนี้นะครับ อันหนึ่ง แล้วก็อันที่สองตรงนู้นนะครับผม โอเค อันนี้เป็นดอกแรกนะครับ เปิดมาก็มี ตัว น่าจะเป็นชิปปะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมค่อยๆลองเปิดดูก่อน เป็นชิปเร่งความเร็วนะครับ ก็ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไอ อุปกรณ์วัด อันนี้มันจะเป็นกุญแจนะครับผม รอบที่2นะครับผม โอเค เราเปิดเข้าไปดูกันเลยนะครับ เฮ้ย ใคร อย่านะ อย่าเปิดตู้เซฟเฉย โอเคนะครับ เรามาดูกันดีกว่า ลุ้น โอ้โห เครื่องทดสอบ กล้องส่องทางไกล ทั่วไป ของทั่วไปเน้นๆเลยอ่ะ What the fuck ใจเย็นๆ you man bro แล้วก็ อ่ะ โอ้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 อ๋อพระเจ้า นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
ได้ได้ได้ เชียวิ่งไม่ได้ ใจเย็นพี่พี่ใจเย็นโอ้โหพี่ต้อง ที่
มาลุยกันในรอบที่2ในรอบที่3นะ โอ้โหเช็ด fuck oh my god เฮ้ยเช็ด โอ้โห โอ้ shit man โอเค อาจจะฟังดูแย่แต่เราก็ต้องสู้นะ รอบที่3แล้ว จะไปเปิดได้หรือไม่ ดูสิ แม่งเลย เข้ามาเลยเฮ้ย เราไปกิ้วแตก รอบที่3กลับมาใหม่ เดี๋ยวมันก็จะเข้ามาในห้องแล้วเราก็โถมยิงแม่งเลย โอเคตัวซิรอบนี้ได้อะไร เฮ้ย พีเฮ้ยไฟอ่ะ Stalker เหรอ Stalker เหรอ ตายเลยโอเค เราเปิดตู้เซฟ รอบที่3นะครับ ย้ำนะครับเป็นโหมดธรรมดานะครับผม ต้องเข้าใจดีๆ เจอแต่
ยิงผมจะน่ากลัว ทำไมดีเนี่ย
You just oh my god โอ้โห What the fuck เอาละครับอย่างที่เห็นเลยในตอนนี้นะครับเราอยู่กับในรอบที่4นะครับ ของการที่ต้องเปิดกุญแจแต่รอบที่4อีกไอ้รอบที่แล้วคือโดน หัวหน้าที่อยู่ในโมเทิลลุมโถมยิงตายเพราะว่าเดินเข้าไปโง่ๆเลยเมื่อกี้ <laughs> ตายเอง โอเค รอบนี้ไม่น่ามีนะครับเสียงเบา อีกอย่างเสียงคือ โอเค thank you thank you เย็บเย็บเปิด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 ประตู ประตูรูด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 โอ้ ดูซิจะออกของอะไรบ้าง อ้าวมันยังมีของนี่วะ ได้แว่นตานะครับผม ไอ SSD นั้นไม่เกี่ยวนะผมลืมว่าออก ถือว่าแถมแล้วกันนะ มีไฟฉายอันหนึ่งนะครับผมลงมาประคานนะเพราะว่าบอดตายนะผม แล้วผมก็อาจจะ กระตุกมากเลย โอเครอด อันนี้นะครับก็จะเป็นในรอบที่5นะครับ โอเคเปิดห้องก่อนแล้วกันในรอบที่5นะครับโอเคเตรียมตัวรับศึกหนักไอ้ต่อเอ้ย มาแล้วมันจะมาฆ่าไงต่อ ชิบหายละ ใจเย็นลูกพี่ ผมอยากได้ของอ่ะ แม่งให้เหรียญเข็มกัดมา <laughs> แล้วนี่อะไรเนี่ย ปลอบใจให้ดีมากเสียใจกูเลยแม่ง
ไม่เป็นไรนะ
เอาแล้วนะครับก็ สำหรับไอ้ตาที่เรากำลังโหลดอยู่นี้นะครับก็จะเป็นในรอบที่6นะครับที่เราจะไปเปิดในห้อง โมเทิลนะครับ ห้อง รับแขกในชั้น2นะครับเราจะมาดูซิว่ามันจะมีบอสเกิดไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยรอดู โอ้ยโอ้ยไม่น่าเข้ามาโอ้ยโอ้ย เออ เมื่อกี้เอ้ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่า เกือบไปแล้ว อ่ะเปิดในรอบที่6นะครับผม อย่าเพิ่งมีตัวแล้วมีดมาแทงนะ รอบที่6นะครับผมโอเค โอ้มีสายนะครับ สายอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน น่าจะเป็นสายโอนข้อมูลธรรมดาธรรมดาแล้วก็เหรียญตาที่เห็นเลยนี่จะเป็นรอบที่7ของการไขกุญแจนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อแต่ก็ดอกที่เหลือที่ขายมาส่วนใหญ่ก็เป็นสีม่วงล้วนๆเลย อุ้ย เออยิงโอ้โหมันยิงเจ็บอยู่นะ พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นปิดประตูแหวบ โอ้เป็นการยิงที่รัวมาก ฆ่ามันบอดฆ่ามัน สุดยอดมากบอดสุดยอด แจ๋วเลยบอดสุดยอด เพื่อนมาแล้วว้ายไม่ต้องเปิดแม่งไอ้เหี้ย ก็คือ รอบแรกรอบ7ที่เมื่อกี้ที่ผ่านมาก็ มีคนนะครับใส่ชุดเกราะหนักนะครับบุกเข้ามา ยิงไปคนหนึ่งปุ๊บให้บอทยิงยังไม่ตายนะครับอีกคนหนึ่งเพื่อนมันก็มา โอ้ยจะโดนบอทลูดตายแล้วมาอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เอาละครับลุยโลดกับรอบที่ภารกิจที่7นะครับ รอบที่7รูทเหมือนเดิม กูจะรูทมึงจะปาควันกูจะรูท ต้องได้ของ โอ้ถังน้ำมันไอ้ซ่าถังน้ำมัน อย่านะมี100 นัดนะเว้ย อย่าเข้ามาแล้วแล้ว ยิงแม่ง อย่า โอ้ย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  เอาแล้วครับ เรามาลุยกันอีกครั้งหนึ่งในภารกิจรอบที่8นะครับ โอเคโอเคเปิดกุญแจเปิดกุญแจ รอบที่8ภารกิจนี้นะครับ จะสำเร็จหรือไม่กูไม่รู้มาเปิดของก่อน ต้องบ่นอะไรกันมาก โอเคที่วัด เฮ้ยสแตมสแตมสแตม สแตม เฮียกล่องเครื่องมือ อ่อน ไม่ เย่ได้ของ อุ้ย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 ใจเย็น เอาไป เอาแล้วนะครับก็ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจ รอบที่9แล้วมั้งเพราะเหลืออีก2ดอกเนี่ย โอเค ดูเงียบอีกแล้วนะ โอเคในรอบที่9นะครับผมใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ ตู้เซฟไฟฟ้านะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วที่ผมได้เปิดตู้เซฟนะครับ แม่ง ไม่แย่ครับได้น้ำหอมนะครับแล้วก็ที่ทาหน้านะ แล้วก็ drop ในแล้วครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับกุญแจนะครับ700,000ของเราเหลือรอบสุดท้ายแล้วนะครับ มึงจะสู้กับบิเลียนนะ ว้าว ไอ้สัตว์นี่ตามมาทำไม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อ้าวเงี้ยเลยสัตว์เลย เปิดตัว ดอกสุดท้าย ต้องเอาให้คุ้ม ไม่ใช่ดอกสุดท้ายเปิดพุ่งเข้ามานะยิงทิ้งนะ ดอกสุดท้ายครับท่านผู้ชมทำ แหวนกูได้แหวนว้า กูได้แหวนกูได้แหวนเว้ยอ้าวเหี้ยแม่ง สุดยอดเลยว่ะ ดอกสุดท้ายพอดี ได้แหวนได้แหวนแล้วกูได้แหวนแล้วโอ้ดีใจเลยขนาดนั้นพี่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ผมชนะได้ เกือบไปแล้วแม่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ อย่างที่เห็นแหละ มันก็ไม่ได้ของดี มากขนาดนั้นหรอกไอ้เหี้ย แตกหาหมดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ รอบใหม่นะครับผม รอบนี้เราก็ นะครับผมเราก็ไป ฆ่าตัวตายนะครับผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเว้ย เอ้ยไม่เอ้ยไม่เอ้ย ไม่เอ้ยนี่แน่ โอ้ไม่ของแดงอยู่ไหน ไม่ ตาย สำหรับวันนี้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม เหี้ยท้อ